เพื่อนๆ วันนี้มีเรียนแบดแหละ รู้ชะตากรรมเลย 8 คน 2 สนาม 2 ชั่วโมง จะทำยังไงล่ะทีนี้ก็ต้องสูบสิ เตรียมร่างกายให้พร้อม ยัดเข้าไปเลย โอ้โห ของทอดแคลสูงๆหน่อย แล้วก็ต้องเครื่องเคียงไม่อั้นด้วยนะ ไข่ตุ๋นกิมจิ ผักสลัด มันบด ซุปมิโซะ ข้าว ชาเขียว refill ไป ถ้าจำไม่ผิดเติมเครื่องเคียงไป 4 ครั้งอะพอวันนี้เราอยู่ที่สนาม RMA แบดมินตัน อยู่กับโค้ชมานิตพ่อพระวงการแบดสอนฟรีนะ เฉพาะคนในเท่านั้น คนนอกยังไม่เปิด ถ้าเปิดก็จะรีบมาบอกเพื่อนๆเลย มาเริ่มกันที่โปรแกรมแรกเลยก็คือวิ่งไปแตะกรวยตรงกลางแล้วถอยซ้ายขวา เป็นการเซฟลูกไป ด้านหลังให้ได้ลึกที่สุดเนาะ การเซฟลูกอะเราแนะนำถ้าเล่นคู่นะ ให้ตีไปตรงกลาง คู่ต่อสู้ฝั่งตรงข้ามก็จะ ตีกลับมายากเพราะว่าอยู่เป็นจุดเกรงใจอะใครจะรับดีใครจะถอยดีอะไรอย่างนี้ เราชอบการสอนของโค้ชมานิตมากเลยอะเขาจะสอนเดี่ยวนะ ให้ตีเดี่ยวเลยแล้วปล่อยลูกก็คือ1หลอดอะแล้วแต่โปรแกรมนะบางโปรแกรมก็อาจจะ2หลอด แต่อย่างโปรแกรมที่ต้องขยับตัวเยอะก็ประมาณ1หลอด1หลอดก็น่าจะประมาณ 15 ลูกขึ้นไปไหมหรือ 20 ไม่แน่ใจนะ เหนื่อยเอาเรื่องเลยอะแบบลุ้นอะเมื่อไหร่จะหมดตีอยู่คนเดียวเลย <laughs> มาดูโปรแกรมที่ 2 หยอดหน้าเน็ตแล้วก็ถอยไปเคาะกลับให้โค้ชในจุดเดิม แล้วก็ออกข้างไปเคาะไปวนอยู่ 3 จุดนี้นะ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่เราชอบมากเลยอะเพราะมันครบเครื่องเลยอะได้ถอยเนาะได้วิ่งไปข้างๆ แล้วก็ได้วิ่งขึ้นหน้าไปหยอดโอ้โห เป็นการ control ลูกอะแล้วซึ่งความเร็วก็ไม่ได้เร็วมากทำให้เราพอมีแบบจังหวะในการฝึกได้อย่างแบบสนุกแล้วก็ไม่ทรมานร่างกายจนเกินไป โดยส่วนตัวนะเราชอบโปรแกรมนี้ที่สุดแหละอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนคนอื่นก็ลองดูพอจบโปรแกรมเราก็จะมาสนามที่2น็อกลูกกันกับเพื่อนที่มาเรียนด้วยกันเนาะอันนี้ก็จะเป็น ฝั่งเพื่อนเราก็จะเป็นตบ เป็นตบนะ เราก็จะเซฟกลับไปโดยการหยอดแล้วก็งัดไปให้เขาตบอีกทีหนึ่งจะฝึก ทำซ้ำๆไปเรื่อยๆคนตบจะเหนื่อยหน่อยนะคนเซฟเนี่ยลูกก็จะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เป็นการตกลงร่วมกันเนาะ <laughs> โคตรฟิตเลยพี่มิกเราก็จะน็อกลูกรอนะหรือบางทีก็จะเป็นตีเกมเนาะ2สนามที่2เพื่อรอไปเรียนกับสนามแรกกับโค้ช8คน2สนามสุดยอดเหนื่อยมากคือแบบเหมือนไม่ได้หยุดเลยอะโค้ชเรียกมาลงสนามอีกแล้วโปรแกรมถัดไปก็คือโค้ชจะตั้งมาให้เราตบแล้วเขาก็จะหยอดเราก็ต้องขึ้นไปเล่นต่อให้ทันโอ้โหคือปกติซ้อมแต่แบบหยอดกลับมาเป็นตรงอันนี้หยอดเลี้ยวค่ะโค้ชเลี้ยวลำบากเลยแล้วก็เร็วด้วยโอ้โหเห็นความตัวเองอะเห็นสภาพตัวเองเลยว่าเป็นคนเล่นหน้าไม่ได้เรื่องเลยรับไม่ค่อยทันรับลูกหยอดอะไรเงี้ยไม่ค่อยทันถ้าหยอดยิ่งหยอดเลี้ยวด้วยนะจบเลยต้องฝึกกันอีกเยอะเพื่อนๆเอ้ยตายตายตายโปรแกรมถัดมา ไปแตะกรวยด้านหน้าแล้วถอยออกข้างๆไปเล่นลูกดาดตบดาดหรือยังไงเรียกว่าอะไรไม่แน่ใจคือลูกมันชิดตัวมากเลยเนาะแอบยากอยู่เหมือนกันเขาบอกว่าให้ตบไปลงตรงเส้นคู่ข้างๆนะพยายามฝึก control ลูกให้ได้โอ้สนุกดีนะ ยากอยู่ แขนขาเตอะทะเนาะ <laughs> ไม่ทันไม่ทันทันบ้างไม่ทันบ้างเข้ากรอบไม่เข้ากรอบบ้าง <laughs> ต้องฝึกไปเรื่อยๆต้องฝึกหายใจด้วยนะโอ้โหเหนื่อยจริงๆมาเก็บลูกต่อจ้ะแล้วก็สลับกับเพื่อนๆงี้เนาะ วนไปวนมาพอเก็บลูกเสร็จถ้าสนาม2ว่างก็ต้องลงไปตีกับเขาต่อเพื่อรอโค้ชสอนต่อโปรแกรมถัดมาโค้ชจะโยนลูกให้3จุดก็คือท้ายคอร์ตเลยให้เป็นเซฟไปแล้วก็กลางคอร์ตเนี่ยจะเป็นให้ตบนะแล้วก็วิ่งไปหน้าสุดเลยหน้าสุดจะเป็นการให้หยอดเหมือนเดิม ลูกหยอดนี่ทำได้ไม่ค่อยดีเลยวิ่งไม่ค่อยทันดู สภาพ ถ้าตบถ้าเซฟยังพอได้ แต่พอไปหยอดเนี่ยไม่ค่อยจะทันนะทำได้ไม่ค่อยดีเราต้องฝึกอีกเยอะเลยลูกหยอดเนี้ยการวิ่งไปหน้าเน็ตนี่มันเป็นอะไรที่รู้สึกทรมานที่สุดของเรานะอาจจะเป็นเพราะว่าเราเจ็บเอ็นร้อยหวายด้วยแหละการวิ่งไปเบรกมันรู้สึกแบบเจ็บมันก็เลยแบบแขยงขยงไม่ค่อยอยากจะวิ่งไปหน้าเน็ตหรือว่าออกตัวไปข้างหน้าไปเบรกอะต้องก้มอะมันร่างกายมันไม่ค่อยชอบอะโปรแกรมถัดไปเอาละอันนี้พอได้นะใช้แรงไม่เยอะมากหรือเปล่าก็เยอะอยู่นะ <laughs> ก็คือการแตะกรวยตรงกลางแล้วก็มาเคาะเป็นการตัดลูกหน้าเน็ตแต่เขาเรียกว่าอะไรอะตบตบตบตัดตัดตบให้ลูกมันลงหน้าเน็ตมากที่สุดมันจะใช้ท่าเดียวกับการตบนั่นแหละแต่ว่าก็จะเปลี่ยนวิถีมุมไม้หน้าไม้เนาะให้ลูกมันแบบมันโดนเบาอ่ะแต่ก็คือเป็นท่าตบอยู่นะเป็นการทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ให้ถอยไปรับเพราะเขาคิดว่าเราจะตบเนาะโดยการใช้ท่าตบไงแต่จริงๆเป็นการแบบตัดลงหน้าเน็ตโปรแกรมถัดมาวิ่งสไลด์ซ้ายขวา backhand forehand แต่โค้ชก็จะให้แบบเลียดเน็ตที่สุดเนาะจะใช้เป็นการแบบตบแบบกระแทกไม่ให้ลูกโด่งนะ ประมาณไม้บนอะแล้วก็กระแทกไปตามหลักต้องตีเร็วกว่านี้นะแต่ขาเราได้แค่นี้เราไม่ไหวแล้วใจจะขาดแล้ว เอ๊ะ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 อะไรอะลงไปนอนอะไรลงไปนอนเห็นนะ <laughs> หมดแรงสปอนเซอร์ยาดมเครื่องดื่มชูกำลังต่างๆเข้าได้เลยนะ โปรแกรมสุดท้ายแล้วเพื่อนๆเป็นโปรแกรมที่เราอยากจะมาล้างตาแต่โค้ชดันเอามาไว้หลังสุดโอ้โหขาเขอแรงหมดแล้วว่ะตีเสร็จบอกโค้ชว่าโค้ชโปรแกรมนี้ช่วยเอาเป็นอันดับหนึ่งได้ไหม <laughs> เป็นโปรแกรมแรกของวันได้ไหมโอ้โหมันคือการแบบเล่นสุ่ม random อะว่าลูกจะไปทางไหนอะมันใช้พลังเยอะมากทั้งตาทั้งตัวทั้งขาแขนไปหมดเลยอะโอ้โหมันไปแล้วมันไม่กลับแล้วนะไปไม่ทันเลย โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไปไม่ไหวแล้วหมดแรงแล้วว่าดีนะที่กินมาเยอะเตรียมตัวมาดีไม่งั้นนอนสลบสลายไปแล้วเอ๊ะหรือนอนไปแล้วนะบอกเลยโปรแกรมวันนี้กลับบ้านขาลากเลยอะ8 คน 2 ชั่วโมง 2 สนามโอ้โหหายใจยังไงสิแต่คุ้มมากอะจ่ายกันคนละ90 บาทเองอะกราบขอบพระคุณน้ำใจโค้ชมานิตมากๆเลยที่เสียสละเวลามาสอนพวกเราคลิปดีมีประโยชน์ฝากเพื่อนๆกดแชร์ repost ให้ใจและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะแล้วจะหาคลิปดีๆมาฝากอีกวันนี้ไปก่อนแล้วไม่ไหวแล้วขาเปียหมดแรงแล้วบาย